ถนนตรง ดินแดงนะครับที่เราลงทางด่วน ดินแดงมานะ มีการอ่าผมลงทางด่วนดินแดงมาอยู่ตรงแถวแถวหน้าค่ายทหารนะครับ ก็จะมีการวางตู้คอนเทนเนอร์นะครับเรียงกันแบบนี้นะ เป็นเหมือนกำแพงนะฮะแล้วก็จะใช้ลวด อ่า ลวดลวดอะไรเขาลวดเนี่ยวางข้างล่างแล้วก็วางข้างบนนะครับ เนี่ยตอนเนี้ย รถเครนตู้คอนเทนเนอร์มาเต็มเลยนะฮะวางไว้ ค่ายทหาร